안녕
ประมาณวันสองวันนี้ก็มี2 feel ก็คือได้เห็น ที่ทำเกี่ยวกับความเฉพาะด้านอยู่ที่หนึ่งอะเนาะแล้วก็มีพวก toxic narcissist นี่แหละอยู่แล้วก็รวมถึง ตามข่าวเรื่องอรัญยูบ้างอะไรบ้างแล้วก็ เรื่องที่เกี่ยวกับ ความจำเป็นอะความสำคัญอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่าหรือว่าเรื่องเพลงที่ตัวเองชอบอะไรก็แล้วแต่ก็เลยรู้สึกว่า จะพูดถึงคำว่าการศึกษาแล้วกันเนาะ เพราะว่า จริงๆแล้วอะยิ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยที่มีอุทกภัยมีอะไรหลายๆอย่างที่มันผันผวนเนี่ยแล้วก็จะเป็นจากนี้ต่อไปอีกเนาะจะเป็นผลรวมถึง solar eclipse อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ ก็แทนที่เราคนเราทุกคนเนี่ยจะได้โฟกัสใน mission ของตัวเองเช่นการร้องเพลงหรือว่าการ ทำ mission ของตัวเองอะหรือว่าการที่ เห็นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ น่าจะอันตรายหรือจำเป็นอะ must have อะต้องรู้ต้องช่วยกันอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ ต้องใช้เวลาในอะไรเหล่านั้นใช่ไหม แล้วทีนี้ว่าพอเวลาที่ มีแบบ toxic narcissist หรือว่า ในจุดอื่นอย่างเงี้ยที่มันจะ คือมันคือพูดถึงว่าการศึกษาไปอยู่นิดนึงนะ ที่จะต้องใช้พื้นที่ตรงเหล่านี้มาแทรกแซงอะไรเงี้ย คือคำว่าการศึกษาจริงๆแล้วความหมายโดยในที่คนก็บอกว่าเหมือนไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีการศึกษาอะไรมันไม่ได้แปลว่าพูดคำหยาบหรือว่ามันไม่ได้แปลว่าจนอะไรอย่างงี้นะแต่มันแปลว่าเคยพูดแปลว่ามันแปลว่าการ เพราะว่าการศึกษามันเป็นการที่ทำให้คนคนนั้นนะสามารถที่จะอดทนที่จะรอว่าเวลาไหนคือเวลาที่เหมาะสมที่จะพูดกับเพื่อนยังไงที่จะพูดกับอาจารย์ยังไงหรือว่าที่จะทำยังไงให้ตัวเองอยู่ในเงื่อนไขแล้วก็เรียนจบมาได้โดยไม่โกงข้อสอบหรืออะไรพวกเนี้ยมันคือมารยาทและบวกกับศีลธรรมบวกกับความสามารถIQ EQ การเข้ากับเพื่อนในโรงเรียนการเรียนความฉลาดส่วนตัวที่ในการอ่านหนังสือเทคนิคต่างๆที่เราจะไม่โกงอะไรพวกเนี้ย มันเลยแปลว่าเป็นคนมีการศึกษาเข้าใจปะ คือคนที่สามารถที่จะ ทำตรงหัวเชื้อให้กลายเป็น pattern ที่คนใช้ได้กันเพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีกันขึ้นไปเรื่อยๆนั่นคือคำว่ามีการศึกษาหรือรวมถึงคำว่าเป็นคนที่มีพ่อมีแม่อะไรอย่างงี้ด้วยนะแต่ทีเนี้ยที่พูดไปข้างต้นเรื่อง narcissist อะ มันจะมีข้อหนึ่งที่มันจะมีคุณสมบัติทุกอย่างที่เหมือนกับคนที่ไร้การศึกษารวมถึงสมุนเนี่ยนะแล้วก็การศึกษาในความหมายที่ว่าข้างต้นนะหรือว่าไม่มีพ่อมีแม่ชัดเจนมากจะดูจากตัวสมุนที่คอมเมนต์หรือที่พูดหรือว่าตัวหลักก็ได้นะ คือแบบมันจะต้องใช้พื้นที่ตรงเนี้ยแทรกใน mission กับในอุทกภัยหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยแล้วประเด็นก็คือ ที่พอยที่เห็นชัดเจนเลยนะก็คือ จะต้องไม่มี ไม่นอกจากไม่มีอะไรดีแล้วที่ค่อนข้างชัดเจน คือหมายความว่า คนที่เป็นมาตรฐานของคนทั่วไปอ่ะมันต้องมีอะไรดีบ้างที่ชัดเจนใช่ไหม แบบแล้วก็ชัดเจนใสแจ๋วอะไรมันต้องมีอ่ะนึกออกไหมอย่างเช่นสมมติว่าเป็นคนที่หน้าตาดีมากๆตั้งแต่เด็กสักข้อหนึ่งอ่ะสมมติเนี่ยมันก็ยังต้องมีแต่เนี่ยมันมักจะไม่มีแล้วไม่พอ ที่หนักกว่านั้นคือความคิดมันอะในเชิงขาดแคลนในเชิงอะไรเงี้ยแล้วก็ในการที่ทำตัวไร้การศึกษากันทั้งหมดอะรวมถึง ไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรเงี้ยนอกจากนั้นแล้วนะ ยังจะต้อง พูดวนเรื่องนอมหรือว่ายั่วยุ พรรคพวกในอีโก้กลุ่มเช่นแบ่งแยกประเทศชาติหรือว่าเคลม ในสิ่งต่างๆเพื่อให้แยกเป็นแม่น้ำสองฝั่งอะ ไว้ก่อนแล้วก็ย้ำว่าแบบฉันกตัญญูมากฉันสมควรที่จะเป็นคนที่พิเศษกว่าคนอื่นมากๆแบบหน้าตาดีกว่าคนอื่นมากๆเป็นคนที่แบบว่าแบบพูดกันเองในดงอะนะแล้วก็เม้นกันเองอะไรกันเองแบบทำเหมือนเป็นศาสนาใหม่ ขึ้นมาอะไรเงี้ย ทีนี้ อีก point หนึ่งมันก็คือ point หนึ่งเลยนะก็คือคุณลองสังเกตดิจะมาผิดที่ผิดเวลา คุณสมบัติไม่พอนะในใจก็คิดว่าตัวเองขาดแคลนเป็นเหมือนคนที่จนตลอดไปย้ำเรื่อง norm เรื่องอะไรที่เหมือนแบบดู look good แต่จริงๆแล้วตัวเองกระเทาะมาไม่มีอะไรแบบนั้นไม่พอถ้าเป็นงานเฉพาะนะคุณลองสังเกตดิ สังเกตลงไปเลยว่า คนที่มาร่วมงานด้วยหรือใดๆก็ตามอ่ะคือตัวของมันอ่ะ จะต้องไม่มีคุณสมบัติอะไรเหล่านั้นเลยแล้วคนรอบตัวทั้งหมดอ่ะมีมากกว่าหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความรู้เฉพาะทางไม่ว่าจะเป็น อย่างถ้าสมมติการร้องเพลงก็คือเทียบในจำนวนเงินที่ได้อะสมมติว่าได้จากหมวกนี้ได้จากตั๋วที่มีแค่คนเดียวหรือสองคนเลือกมันมาจากอาชีพอะไรก็ได้นะ แล้วได้เงินแบบหลัก6 7 8หลักแต่มันจะไม่มีความกตัญญูหรือว่าความเข้าใจได้เลยว่ามันควรที่จะต้อง มันเหมาะไหมมันสมควรแล้วหรอหรืออะไรเงี้ย มันตัวมันเองเหมาะไหมมันสมควรแล้วหรอคือไม่มีการประเมินตัวเองแล้วพรรคพวกตัวเองก็เหมือนกันนะ แล้วก็คุณลองดูว่ามันจะเป็นจุดที่แบบ นอกจากแย่ที่สุดแล้วอ่ะก็ยังมีข้อดีอยู่อย่างนึงก็คือว่าคนรอบตัวไม่ทำให้สามารถรู้ตัวเองได้เลยไม่ว่าจะบอกแล้วหรือไม่บอกก็ตามแล้วก็จะคงอุณหภูมินี้ต่อไปเพื่อที่จะเบียดเบียนพื้นที่ส่วนกลางในการคนอื่นทำไร mission หรือว่ามีอุทกภัยใดๆต่างๆเนี่ยอ่ะลองสังเกตกันดูแล้วกัน อันนี้คือ ที่สองชัดเจนมากนะ
ตัวเรานะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็ดักจิตวิทยาใน Toxic Narcissist อย่างมาก โดยเฉพาะไฮไลท์หัวข้อและ Red Flag ต่างๆนานา และก็ได้ตามผลงานของ Stray Kids ได้ ทำมา 7-8 ปี 1,700 คลิป แล้วก็ 20 ล้าน Follow ไม่รวม Follow แยก รวมถึงการ Donate ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนคนที่ Copy วางเรื่องราวต่างๆที่มันไม่ make sense ไม่ใช่งานที่ book มาว่าจะต้อง ร่วมกันหรือว่าอะไร ซึ่งมันเป็นการฉายแสงของเจ้าตัวโดยตรงก็คือฟิลิก มันไม่ได้เกี่ยวกับการต้องอะไรแล้ว ก่อนหน้านี้อีกหลายครั้งหลายหนที่ตัวเองโพสต์รูป ของฟิลิกครั้งที่หนึ่ง รวมถึงให้คนที่รู้จักมาคุยในช่วงที่เดินแบบของฟิลิกทั้งที่เขากลับไปทำงาน ขึ้นเวทีแล้วอะไรก็แล้วผ่านไป 2-3 วันแล้วก็ยังโพสต์ก๊อปปี้วางก๊อปปี้วางไม่เลิก เพราะฉะนั้น การเคลมอะไรพวกเนี้ย มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่มีที่มาที่ไป แล้วสุดท้ายคนที่ได้ยอดจากการทำง่ายๆแบบนี้คนจะ search ฟังเพลง Stray Kids ก็ต้องมาเจอ แล้วมาหลายครั้งหลายหน